ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของเกลเอง วันนี้นะคะ เกลจะพาทุกคนมาทำผมถักเปียแบบคอนโรนะคะ สไตล์สายฝอโดยใช้ไหมนั่นเองค่ะ เชดมไหมแบบนี้ ตอนนี้นะคะสาวสายฝอนะคะ ฝั่งยุโรปเนี่ยฮิตมากๆเลยไหมแบบนี้ เกลก็เลยจัดมาให้ค่ะ ซึ่งเกลจะเลือกแบบเป็นสีดำนะคะ ไล่สีลงมาเป็นสี rosegold แบบนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ rosegold เนี่ยเป็นสีที่ปี 2017 เนี่ยเขาบอกว่ามาแรงที่สุดเลยล่ะค่ะ จะถักออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยกับผม rosegold ค่ะ
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna say goodbye, no. Never gonna say goodbye, no.
เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถักผมแบบคอนโร แต่ว่าเท่านี้ยังไม่พอนะคะ เราจะเพิ่มห่วงเข้าไปอีกให้มันสวยแซ่บมากกว่าเดิมอีกค่ะ อันนี้นะคะเกลจริงๆแล้วเกลสั่งมานานมากแล้วนะคะ จากแบรนด์ Happy Pill นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าใส่เจ้าตัวห่วงนี้แล้วกับผมเปียคอนโรเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Yeah. 3 chains. <laughs> I just wanted to say that. That's all. That's all we want to do, man. Yeah. Hey, Tone, I'm doing something different, nigga. Follow my lead. Yeah. All aboard. Black whip, black rims, yellow bitch, red bone. Big hips, blue eyes, big lips, hair long. Thick as shit, bad as fuck, me and her too, nigga, add it up. If you love your girl, you wanna keep your girl, then let me meet your girl, cause I'll snatch her up. Two niggas in one whip with two scraps and a pound of
ค่ะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการทำคลิปนี้ เอาจริงๆคลิปนี้เนี่ยทำทั้งหมด 7 ชั่วโมงเลยค่ะ <laughs> คือมันค่อนข้างยาวนานมากๆเลย แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เก๋คนเดิมเพิ่มเติมคือถักเปียได้ด้วยค่ะสำหรับพี่เก๋คลิปแรกที่เกลเคยไป vlog นะคะที่ไปทำเล็บกับพี่เก๋ครั้งนี้พี่เก๋ก็เลยมาถักเปียแบบคอนโรให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเกลก็จะทิ้ง IG แล้วก็ LINE เบอร์โทรติดต่อของพี่เก๋ไว้นะคะ เพราะว่าพี่เก๋รับทำทั้งเล็บแล้วก็ถักเปียด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับ วันนี้นะคะ เกลก็คงจะต้องไปก่อนแล้ว แต่ว่าอยากฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็รักชื่นชอบในสไตล์ของเกลแล้วก็ขอให้ทุกคน subscribe ให้เกลด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Black whip, black rims, yellow bitch, red bone. Big hips, blue eyes, big lips, hair long. Thick as shit, bad as fuck, me and her too, nigga, add it up. If you love your girl, you wanna keep your girl, then let me meet your girl, cause I'll snatch her up. Two niggas in one whip with two scraps and a pound of green, with a mouth full of that gold shit. True religion, my fucking jeans. Red hat, red chucks, red dress.